อยู่ข้างหลังเหมือนกัน รอ
นั่งหลับเลยเหรอกิฟ
ไม่หลับนั่งขำอยู่ไง
ถามเลย
จ้ะ
ว่า
กิฟบอกว่าซีนที่ชอบที่สุดเนี่ย
จ้ะ
ใน EP สุดท้าย
เออ
ซีนนั้นคือซีนอะไรครับ
ซีนนั้นคือซีน โยนดอกไม้ครับ
อ๋อ
ใช่
โยนในมงกุฎดอกไม้นะ
โยนมงกุฎดอกไม้แล้วก็ จูบเลยจูบอะไรเงี้ย ซีนของแต่งงาน
จริงๆจูบเลยมันไม่มีในบทนะ
ใช่ไงเลยชอบ
แต่คนที่เปิดคนแรกก็คือไอ้จู
ทางนี้ครับ
แหม่
เหมือนเลงอ่ะ
เหมือนลิงเหรอ
เหมือนเลง
ลิง
อ้าวคู่ถัดไปหรือเปล่าครับ
โอ้โห เออ ก็คือไม่ได้เตรียมอ่ะ อันนี้คือ พอไอ้เพิร์ดมันโดนมันไม่ยอม มันต้องให้ทุกคนโดนอย่างเท่าเทียม คือไม่ได้เตรียมอะไรเลยด้วยซ้ำอ่ะ
ไม่มีในบท
ไม่มีในบทด้วยอันนี้เป็นการ improvise ล้วนๆเหมือนเขาพร้อม
หรอไม่มีในบทหรอ
ไม่มีในบท
เอาจริงไม่คิดว่าพี่นิวจะเอามาใช้ด้วยซ้ำ
เออจริง
ไม่มีในบทตอนไหนแต่ต้นซีนเลยนะครับ
คือ
มีโยนดอกไม้บอกว่าอ่ะโยนให้หน่อย
ไอโยนเนี่ยมี
พอโยนเสร็จปุ๊บจูได้ทิ้งปุ๊บจูบเลย
หลังจากนั้นก็คือโพยหมดเลยเหรอ
เลยจูบเลยจูบเลยแล้วหลังจากนั้นก็เหมือนกับว่าพอโดนไปคนหนึ่งแล้วทุกคนมันก็ต้อง
คนแรกเมื่อกี้ที่เห็น
มันต้องโดนด้วยกัน
โดนอย่างเท่าเทียมกัน
ใช
เพราะเรามาด้ว่ยกัน
รู้สึกว่ามันเป็นซีนที่แบบว่า ทุกคนเป็นทั้งตัวละครทั้งตัวเอง ไปในตัว แต่ว่าสังเกตเมื่อกี้มีอยู่คู่หนึ่ง
อ่าฮะ
คืออย่างอาร์คอาร์มเขายังเขินๆใช่ไหมพี่ฟอสยังเขินๆ
ครับ
พี่จูบอกจูบเลยพี่จูยังหลบหน้าเขินๆมีอยู่คู่หนึ่งพร้อมจูบมาก
ไฟฟ้าวาย
ไฟฟ้าวายเล่นมุกก่อนด้วยซ้ำจ้ะไม่เห็นเรื่องไงเมื่อกี้
เออ
ก็เคยชินแล้วอะ
ยังไม่ได้พูดไหน คือยังไม่ได้พูดเลยว่า
อ๋อ
คือยังไม่ได้พูดเลยว่าคู่ไหนเมื่อกี้
อาจจะเป็นก้าววาลินก็ได้
อาจจะเป็นก้าววลิก็ได้
อาจจะเป็นปอนแซนก็ได้
อ๋อชินแล
คู่นั้นแห้ละอาจจะ
วเมื่อกี้ขอเล่านิดนึงได้ไหมเมื่อกี้ลงไปนั่งดูตอนโชว์ใช่ป่ะเจอคุณแม่เพิร์ธกับคุณแม่ซันต้าเขาก็นั่งคุยกันสองคน feel แบบว่านี่ก็เดินมาสวัสดีครับแม่ก็ได้ยินอะไรแว่วๆแบบว่า อะไรนะฝากเพิร์ธดูแลต้าฝากต้าดูแลเพิร์ธอะไรไม่รู้
อันนี้แม่ก็ improvise เหมือนกันนะครับ แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ ครับแม่พี่เพิร์ธเดี๋ยวผมช่วยดูพี่เพิร์ธเองครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ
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 ครับครับ
โทษโทษโทษนะต่อเลยครับ
ครับต่อครับ
ต่อไปใช่ไหม
จบแล้วจบแล้วไงนี่จบแล้ว
เมื่อวานผมถามอะไรคุณมา เมื่อวานผมถามอะไรคุณอีกวันนะคุณบอกว่าซีนที่ชอบเนี่ยอยู่ใน EP สุดท้ายอ๋อ ถาม spoil EP สุดท้าย
ไปที่สุดท้าย
สามคำ สามขอสามคำให้กับ EP สุดท้ายเมื่อวานคุณได้ให้ไหม
ฮะ
ผมไม่ได้ถาม
ไม่ได้ถาม
จริงเหรอ
จริง ไม่เมื่อวานเราต้องรีบไปดูซีรีส์ไงเราต้องรีบไงเออ
อ๋อ เข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ อ่ะไหนๆก็เมื่ออ๋อแต่เมื่อวานผมให้คุณพูดความในใจถูกไหมแต่
ฮะยักษ์ฮะ
อันนี้ก็ไม่ได้ให้พูดเหรอ
ไม่มี พี่เตเรายืนอยู่ด้วยกัน มีปะ
ไม่ได้ให้พูด
เตนิวเหรอ
เออ อ๋อ เต้น
เมื่อวานเต็ม TikTok เลย เขายืนตรงนี้แล้วก็
อ๋อเตนิวเตนิวเตนิว
อ๋อ นี่คือเตนิว Gen Alpha รู้
ว่าหนีไม่พ้นนะ
Gen Alpha เข้าใจผิดกันครึ่งครึ่งครึ่งประชากรแล้วตอนนี้
ใช่ใช่ จะถามอะไรนะอะไรความในใจอะไรนะ
จะถามว่าความในใจที่มีต่อ เนี่ยนักแสดง
ทุกคนใช่ไหม ไล่ทีละคนแล้วกันเอาเราโตสุดเหมือนกันเนาะไล่จากโตสุดก่อน
ได้
พี่เต
ครับ
เอาไม่ใช่เหรอ ใช่
อ่ะใช่ใช่พี่โตสุด
เออแบบถึงจะมาวันเดียวก็ตาม คือต้องบอกว่าไม่คิดว่าพี่เตจะมารับเชิญให้นี่ขอบคุณมากๆเลยครับจริงๆรู้จักเตมาตั้งแต่เห็นพี่เตตั้งแต่เพิ่งเข้า GMM เนาะตั้งแต่ MV มันแรงตัวนั้นตัวนี้ อย่าเลยเขาไม่ดู
อ๋อ
อ๋อ
MV ของ
แมลงตัวนั้นตัวนี้มีน้อยมาพี่เตเล่นเหรอ
มี ใช่เขาอยู่ใน MV เขาอยู่ใน MV ไปดูได้นะ
มันเป็นเวอร์ชัน
มันกี่ปีแล้วพี่
โห
โหคือรู้จักรู้คนที่โห ไม่งั้นไม่รู้หรอก
โอ้
เออแล้วก็ดีใจที่พี่เตเขารับตอนแรกลุ้นมากว่าพี่ตะวันจะมารับไปเล่นกับพี่ตะวันไหมก็ดีใจขอบคุณมากๆนะครับผม
นะครับครับ
ต่อไปใครนะพี่ฟอร์ดปะหรือจู
บุ๊กจีจ้ะบุ๊กจี
เอาฟุกจี้หรอ พี่ฟุกเราเจอกันเรื่องแรกก็คือจริงๆเฮ้ยอย่าเงียบกันดิมันดูซึ้งๆแปลกๆจริงๆพี่ฟุกเพิ่งเจอกันเรื่องแรกเนาะแล้วก็เป็นเรื่องของแรกของ GMMTV ด้วยปะ
ใช่ครับผม
ก็ตอนแรกก็ฟุกไหนวะฟุกจีฟุกอะไรวะคนไหนวะพอมาเจอรู้สึกว่า เฮ้ย มีของว่ะรู้สึกว่ามีอะไรให้เล่นเยอะก็เดี๋ยวไปเจอกันเต็มใน Romance Scammer
ได้เลยครับขอบคุณครับ
ใครอีกใครได้ต่อไป
สายรหัสเหรอ
ตามสายเหรออ่ะตามสายเลยพี่
ตามสายก็ต้องเป็น นี่
ฟอส
พี่อาร์คพี่ฟอร์ด
พี่ฟอสเราเป็นหนึ่งคนที่ ขอบคุณมากๆที่เป็นพี่ใหญ่ที่ดีในกองให้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กๆถึงแม้เด็กๆจะไม่ทำตามก็แล้วแต่ ขอบคุณที่ยังเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนหนึ่งที่เราเบาใจไม่ต้องเหนื่อย แล้วก็เป็นคนที่ยังตั้งใจทำงานเหมือนเดิมจริงจังกับทำงานมากๆก็ดีใจที่ได้เจอกันอีกตอนแรกก็ลุ้นเหมือนกันทั้งสองคนเลยทั้งฟอร์ดบุ๊กเลยที่แบบว่า บอสกันกับเชอะมีความใกล้กับ อาร์คอาร์มมากตอนแรกกลัวว่าจะทำยังไงกันดีนะก็ยังคุยกันเลยสามคนแบบหา way ที่มันต่างก็ดีใจที่ฟอร์ดมี way ที่มาขายแล้วก็ออกมาเป็นพี่อาร์คเวอร์ชันนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่เอมมี่เจอครั้งแรกคือว้าวมากเลยนะ คือจำได้ว่าซีนแรกที่เจอพี่เอมมี่คือซีนที่ปีโป้ อาร์มแล้วก็
ซีนสัมภาษณ์สดครับ
ซีนสัมภาษณ์หน้าห้องที่ออกมาปุ๊บ ตอนแรกคิดว่าพี่เอมมี่จะกั้นขำได้เยอะกว่านั้น เป็นคนแรกที่หลุดตลอดเลยแบบไม่เคยเจอใช่ไหมเอมมี่บอกว่าไม่เคยเจอเล่นซีนอะไรแบบนี้มาก่อนเลยแบบ
เราแบบไม่ค่อยพูดในบทกันเลยแบบว่า
อันนี้ต่อว่าอยู่หรือว่าชมอยู่
นะ ไม่ใช่หมายถึงว่าเราคาดไม่ถึง
อ๋อไม่คิดว่าเขาจะเล่นอะไรแบบนั้นมา
ใช่ ใช่เขาก็เล่นแบบเพิ่มเติมมามันก็ขำ
ก็ดีใจมากๆแล้วก็ รู้สึกว่า ถ้าเรื่องนี้ไม่ได้ร่วมงานด้วยก็ยังเป็นอีกหนึ่งคนที่อยากมีโอกาสได้ร่วมงานเอมมี่ก็หวังว่า มีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกครับผม
ขอบคุณนะคะ
เอ๊ะ บุ๊กปะใช่
ใช่ครับน้องอาร์มครับ
น้องอาร์มครับ พี่บุ๊กเป็น นักแสดงอีกคนหนึ่งที่ต้องบอกว่า ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกันอีกเพราะว่า happy ทุกครั้งที่ได้ร่วมงานกับบุ๊กแล้วก็ บุ๊กก็ยังตั้งใจเหมือนเดิมตลอดแล้วก็น่ารักมากขึ้น กล้าพูดมากขึ้นมีอะไรก็ปรึกษากันตลอดเหมือนกันก็จริงๆดีใจที่ยังเป็นพี่อีกคนหนึ่งที่ไม่ค่อยแกล้งกันในกองเท่าไหร่ เพราะว่าอาจจะด้วยความที่เปิดมาสองคนแรกก่อนมั้งก็แบบว่าอ่ะทุกคนแบบ
พวกยังน้อยครับตอนนั้น
พรรคพวกยังน้อย ก็ดีใจที่เป็นฟอร์ดบุ๊กพูดจริงๆว่าแบบดีใจมากๆตอนที่รู้ว่า จะต้องทำเรื่องเนี้ยลุ้นมากเพราะตอนแรกเขาบอกให้เลือกหนึ่งเรื่อง ในสามคู่โอ้โหเลือกยากมากพอเขาบอกทั้งสามคู่โห happy เลยแบบดีใจเพราะเลือกไม่ถูกเหมือนกันก็รู้สึกว่าดีใจที่ มีแต่คำว่าดีใจอ่ะไม่รู้ว่าบอกไม่ถูกเลยเพราะว่า รักทั้งฟอร์ดทั้งบุ๊กมากๆดีใจที่ร่วมงานกับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขัอบคุณครับ
คร บ พี่เพิร์ธ
ครับผม
คนนี้ดีใจสุดๆเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันตั้งแต่บังเอิญรัก
นี่
ใช่
กี่ปีนะ
น่าจะ7-8 ปีป่ะ
โอ้8 ปีแล้วรู้สึกว่า
เออ
ได้มาเจออีกเรื่องที่เป็นซีรีส์เต็มๆที่มันไม่ใช่แบบ แค่เล่นผ่านๆได้เจอกันแบบเต็มๆแบบ
ครับ
แน่นๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีใจมากๆแล้วก็ดีใจที่เห็นเพิร์ธโตขึ้นถึงแม้ว่าจะแค่ขี้แกล้งมากขึ้นสุดๆไม่มึงแหละไม่ต้องชี้เขา
อือฮึ ชี้ใครเมื่อกี้
นี่
ยังเป็นเพิร์ธยังเป็นเพิร์ธจะบอกว่าเป็นเพิร์ธเหมือนวันนั้นก็ไม่ได้เพราะไม่เหมือนเดิม เพิร์ธยังเป็น <laughs> น้องที่น่ารักแบบ จากวันแรกที่เรา เพิร์ธหัวเกรียน
อืม
จนมาวันนี้ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมดีใจที่ได้เจอแล้วก็ได้ร่วมงานกันอีกครั้ง
ดีใจมากดีใจที่ได้กลับมา
พี่มิวมาก
ครับผมต่อไป พี่มาร์ค
ครับ
รู้สึกดีใจ อีกแล้วอะติดคำว่าดีใจเหรอก็ เป็นอีกหนึ่งคนที่เคย fail มาก่อนหมายถึงว่าตัวเรานะแบบเคย fail มาก่อนที่ตอนนั้นรู้สึกว่าทำให้ไม่ถึงจุด ได้ในเรื่องแรกเรารู้สึกว่าเหมือนได้แก้ตัวในเรื่องนี้แล้วเห็นน้องประสบความสำเร็จและมาร์ค ดีใจขึ้นไปอีกคือมาร์คกล้าพูดมากขึ้นเยอะ กล้าเล่นกล้า ต่อปากต่อคำ อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจที่น้องก็ทั้งโตขึ้นพัฒนาขึ้น มากๆแล้วก็ดีใจที่มีคนรักมากมากขึ้นขนาดนี้ก็เดี๋ยวเจอกันเรื่องต่อไปครับผมครับ สุดที่รักคนไหนก่อน
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยิงฉุบ
ยิง
อ่ะจูก่อน
ขอบคุณพี่จูมากครับที่เข้ามาเป็นสีสันให้พี่มาร์คครับ
ครับ
ถ้า เอาจริงถ้าไม่ใช่จูเนียร์ไม่รู้ว่ามาร์คจะเป็นมาร์คในเวอร์ชันนี้ได้ไหม
ถูกเลยเหรอ
พูดจริงๆแล้วก็ จูเนียร์เป็นนักแสดงที่เราโคตรประทับใจในการทำงานมากๆแล้วก็จูจะมีไอเดียอะไรมาขายตลอดให้เล่นอะไรเล่นให้
ขอบคุณครับ
ดำน้ำลึกแค่ไหนก็ไปให้ รอเล่นให้ทำอะไรก็ทำคือจูเป็นนักแสดงที่ พร้อมกระโจนในสิ่งที่ให้ทำทั้งหมดเลยก็ขอบคุณมากๆที่ เราได้มาเจอกันดีใจมากๆครับ
ขอบคุณมากๆเหมือนกันครับ
พี่ซันต้าครับผมน้องเล็กคนสุดท้องของสายรหัส
ครับ ใช่ครับ
ดีใจเหมือนกันนะครับเพราะว่า อย่างที่เคยพูดหลาย ๆ ครั้งเนาะคือ ก็คาดหวังแหละว่าเออน้องอยากเห็นน้องไปได้ไกลเหมือนกัน แล้วพอ ผู้ใหญ่เสนอให้ต้ามาเล่น แล้ว วันที่คุยกับต้าต้าบอกเลย ผมจะทำได้เหรอพี่ผมจะแบบนู่นไหมนั่นไหมนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เราเชื่อว่า วันเนี้ยต้าพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าต้าทำได้ ก็อยากให้ต้าพัฒนาต่อไปต้าเป็นเด็กที่มีความสามารถมากๆ เก่งมากๆ และต้าสู้ในเส้นทางวงการบันเทิงมาตลอด แล้วก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งก้าวที่ประสบความสำเร็จในชีวิตของต้าในระดับหนึ่ง แล้วก็ขอให้ต้าไปได้ไกลมากกว่านี้ดีใจที่ร่วมงานกับน้องคนนี้เสมอครับผม
ดีใจมากเหมือนกันครับพี่
อ่ะ นี่ก็คือโฉมหน้า Special Guest ทั้ง
ต้าน้ำตาคลอหรือ เปล่า
4 คนของเรานะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่เต พี่ดิว เอมี่ ฟุกจี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก ๆ ขอบคุณมาก ๆ ที่แบบว่ามาเป็น Special Guest ให้กับเรานะครับ อยากถามว่ารู้สึกไงบ้างมาทั้ง2วัน เกรงใจมากขอบคุณจริงๆโอ้
ไม่ต้องเกรงใจอยากมา ก็มาแล้วครับสนุกดีครับ ก็ขอบคุณมากที่แบบนึกถึงแล้วก็ชวนมาก็ตอบรับอย่างไม่คิดมากเลย อยากชุบตัวให้เป็น
ขอบคุณนะ
Gen Z กับเขาบ้างก็เลย เฮ้ยความในใจ
อ๋อ
ไม่ก็นี่แหละคือรู้สึกว่าแบบพอมาขึ้นกับทุกคนแล้วมันดูแบบได้สัมผัส energy ใหม่ๆ แล้วก็ได้แบบได้เห็นเขาเรียกว่าแบบความสัมพันธ์ที่น่ารักของเอาจริงๆจะบอกว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่แบบ มันมีความสัมพันธ์ที่น่ารักบางอย่างที่เราสัมผัสได้ถึงเราจะแบบไม่ได้อยู่ตลอดอะไรเงี้ยคือชื่อเรื่องสายรหัสเทวดาครับแบบเหมือนเขาว่าสายรหัสมันดูเหมือนเป็นสิ่งที่มีความพรหมลิขิตนิดนึงอะนึกออกปะเหมือนแบบเราไม่มีทางรู้ว่าเราจะต้องมาเจอกับใครอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าดีที่แบบเหมือน คนนี้จริงเขาก็ไม่ได้เลือกเองเขาก็ถูกแบบ แต่พอมันอยู่ด้วยกันแล้วเขาแบบมันน่ารักอ่ะแล้วมันก็แผ่ความน่ารักไปให้แบบทุกคนได้รับรู้อะไรก็ดีใจด้วยมากๆขอบคุณที่ชวนมา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับ ฟลุก ปุ๊ก
ครับผมก็ขอบคุณมากๆครับผมเป็นเกียรติมากๆ แล้วก็จริงๆ อยากเจอพวกพี่ในทุกๆวันเลยครับเพราะรู้สึกว่าการไปทำงานด้วยกันการไปกองด้วยกันนี่มัน สนุกมากครับ แล้วก็อย่างน้อยก็ 2 วันที่ผ่านมาก็เป็นการเก็บความทรงจำดีๆไว้ สำหรับผมครับ และที่สำคัญครับ 2 วันที่ผ่านมาก็ทำให้พี่ตะวันรู้แล้วนะครับ ว่าใครรับบทเป็นพี่เจตนะครับผม
รักที่สุดในสายเลย
ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณมากครับ
อ่ะ
ค่ะของมี่ก็ขอบคุณที่ชวนมาทั้ง Bynia แล้วก็ชวนมาทั้ง After Party เลยนะคะ จริงๆชอบมากองนี้มากๆ แล้วก็ชอบที่ได้เจอทุกคนในนี้มากๆเลยดีใจที่แบบได้เล่นเป็นพี่ญี่ปุ่น แล้วก็ดีใจที่ได้อยู่ในสายรหัสเทวดา แล้วก็ได้มารู้จักทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ ทั้ง 4 คนที่
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากจริงๆครับขอบคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณครับ
อ่ะพูดกันมาสักพักหนึ่งละ
สักพักใหญ่
ใหญ่มากด้วย <laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อวานเราจะต้องไปดูซีรีส์กัน แต่วันนี้เรามาในธีม after party เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะมาทำเนี่ย คือการปาร์ตี้ การโชว์ อยากดูไหมครับ เราเตรียมโชว์ที่เรียกได้ว่าจะครองใจทุกคน ล้มแชมป์ให้กับทุกคน ถ้าพร้อมไปดูโชว์แล้ว ส่งเสียงให้กับพวกเราหน่อยได้ไหมครับ ถ้างั้น ไปดูโชว์กันเลย
ไปกันเลย